สวัสดีเจ้า เจ้านี้อันพามาแอวดอยนะโมนะเจ้าพอดีมาทำธุระนะเจ้าไหนๆก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็ป้ามาแอวนะเจ้า อันนี้ก็หลายคนก็รู้จักแล้วเนาะบางคนก็รู้จักเพื่อนนะเจ้าอันนี้คือพระธาตุดอยนะโมนะเจ้าตั้งอยู่บ้านทุ่งบัวข้าวอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าพระธาตุเก่าแก่โบราณอายุอานามก็ประมาณเจ็ดร้อยปีเนาะ อันบนพระธาตุเนี่ยก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของพระเกศาธาตุหรือว่าเส้นผมนี้เองนะจ๊ะ บรรยากาศหน้าแล้งก็จะประมาณนี้แห้งแก่แดดนะตรงนี้นะถ้าหน้าฝนนะมันจะเขียวเหมือนปูพรมเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าหน้าแล้งกับประมาณนี้นะเขาบอกมีสปริงเกอร์นะคะมีสปริงเกอร์มันก็ มันจะเขียวชะอมนะพระธาตุก็เช่นกันนะจ๊ะถ้าหน้าฝนนี่เขียวทั้งองค์เลยนะจ๊ะ แต่บรรยากาศหน้าแล้ง มันก็มันก็งามคนละแบบนะเจ้าใบไม้แบบมีเลยเนาะใบซักร่วงหมดละก็ฤดูฤดูใบไม้ผลัดใบนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะพาพอรอบๆนะจ๊ะแล้วก็ลวดไปพอแมงเข้าตอกลุ่มเป็นตัวนะจ๊ะ อันนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้านะเจ้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ หน้าแล้งมันก็จะงามแผ่นแบบหนึ่งนะเจ้าส่วนกระเช้าสีดาเนี่ยก็ยังคงอยู่เนาะแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะงามเป็นสองเท่านะเจ้า ดอกเอื้องป่าต่างๆก็ทยอยบานแล้วนะเจ้า ค่ะ อันนี้ก็คือ พระธาตุดอยนะโมนะคะ หรือพระธาตุดอยน้ำมัวนะคะ อ่า อ่ะอันเล่าประวัติพอสังเขปแล้วกันเนาะ บางท่านอาจจะรู้แล้วนะคะ อ่า แต่ก่อนนี่ฮ้องพระธาตุดอยน้ำมัวนะคะ คือข้างล่างอ่ะมีบ่อน้ำนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้เป็นฮ้องว่าบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะคะ น้ำจะไม่เหือดไม่แห้งอะน้ำมันก็คือเหมือนตาน้ำอะค่ะ น้ำเป็นสีม่วงๆสีม่วงอุงตุงนะสีออกฟ้าๆนะคะ แล้วก็ไม่เหือดไม่แห้งมีน้ำทั้งปีนะ อ่าลุ่มบนเป็นฮ้องว่าน้ำออกบ่อนะจ๊ะ ที่นี่ก็เลยฮ้องว่าดอยน้ำมัวนะคะ ส่วนไอ้การเวลานะผ่านไปนะ อ่า มันก็ฮ้องเพี้ยนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็มีครูบาอาจารย์นะคะ อ่า เดินมาจาริกธรรมที่นี่เนาะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวนนะจ๊ะ แล้วก็หลวงปู่ตื้อนะคะ อ่า เพิ่นเดินธุดงค์มาจาริกธรรมที่นี่ ที่นี่ก็เลยตั้งเป็นว่าเป็นดอยนะโมนะ คือนะโมตัสสะเลยล่ะค่ะ เออ ไอ้ค่ะก็เป็นพระธาตุเก่าแก่นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาถนนเส้นพร้าวเชียงใหม่ก็มาแวะกราบไหว้สาองค์พระธาตุด้วยนะเจ้า เป็นพระธาตุเก่าแก่เนาะ แล้วก็พระธาตุดอยนะโมตรงนี้ แล้วก็ข้ามไปกึ่งดอยได้ก็เจอพระธาตุกะหลงนะเจ้า อันนั้นก็สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้ากือนานะเจ้า มันมีคลิปอยู่นะเจ้า แต่อันยังไม่ได้ตัดต่อเนาะ อันนั้นก็ประมาณเจ็ดร้อยปีเนาะ อันนั้นเป็นมีประวัติแบบ ประวัติยาวนานเลยนะเจ้า ก็พอๆกับตรงนี้นะ แต่มันเป็นดอยลูกเดียวกันเนาะ ดอยนะโม ดอยกะหลง แล้วก็ อาดอยแม่ปังนะ เป็นเขาลูกเดียวกันนะเจ้า คือดอยนะโมอยู่ตรงนี้เนาะ อาดอยกะหลงตรงกลาง อาดอยแม่ปังอยู่ตรงปลายเขา เออ อ่า ก็เป็นดอยดอยอะไรอย่างเงี้ย ดอย ดอยสถานที่จาริกธรรมตัวนะของครูบาอาจารย์ตัวนะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า อ่า ดอยกะหลงก็พระธาตุก็บูรณะขึ้นมาตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ อ่า พระธาตุก็ อ่า บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในส่วนพระเกศาธาตุนะเจ้า แต่เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอ อี พี ต่อไปนะเจ้า เราจะเล่าประวัติพอสังเขปนะเจ้า มีคลิปอยู่แล้วนะเจ้า แต่ยังไม่ได้ตัดต่อนะ อันนี้คือดอยน้ำโมงเฮานะคะ ตั้งอยู่ทุ่งบัวข้าวนะเจ้า เป็นพระธาตุเก่าแก่เนี่ยก็บูรณะไปประมาณสามครั้งได้นะเจ้า ก็มาเป็นเนี่ยอาจมาบูรณะเพิ่มเติมนะเจ้า เพราะว่า ถ้าหน้าฝนนะมอดมันจะขึ้นเขียวทั้งองค์แล้วนะเจ้า ก็คือจะคงแบบนี้ค่ะ คงแบบสภาพเดิมๆนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นป่าไม้สักทองนะเจ้า อ่า ที่นี่สงบนะคะ สงบกลางคืนสงัดเนี่ย <laughs> เหมาะกับการวิปัสสนากรรมฐานนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่เป็นอนุสรณ์สถานนะจาริกธรรมของครูบาอาจารย์นะจ๊ะ ในส่วนป้ายตรงนี้ก็เป็นอะไรอย่างก็ ประวัติหลวงปู่มั่นนะจ๊ะ เคยเดินธุดงค์มาตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นทะเบียนเป็นกรมพุทธศาสนาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน อ่า เป็นอนุสรณ์สถานจาริกธรรมนะจ๊ะ ตรงนี้นะ อ่าเป็นอะไรอย่างวะทหารโบราณเก่าแก่นะ อ่าลูกหลานก็อนุรักษ์สืบไปนะจ๊ะพื้นข้างล่างนี่ก็ ปูด้วยศิลาแลงนะจ๊ะส่วนหินศิลาแลงที่แบบยังไม่ได้เจีย อ่าอันปลาไปแล้วคลิปต่อ คลิปลำน้ำแม่สูนนะจ๊ะ หินที่ยังไม่ได้เจียนะถ้าเจียแล้วก็จะเนี่ยเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็ วางพื้นนะคะก่อเป็นกำแพงค่ะนิยมเอามาสร้างเป็น เป็นพื้นเป็นกำแพงนะมันจะมีความคงทนนะจ๊ะหินศิลาแลงค่ะตรงพื้นน่ะมันจะเป็นตะปุ่มตะปำนะอันว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของมันเนาะ สวยงามนะจ๊ะ ส่วนองค์พระธาตุที่สร้างด้วยอิฐมอญนะจ๊ะ ถ้าอิฐมอญเนี่ยเวลาสร้างอ่ะเราก็ต้องบูรณะไปเรื่อยๆนะการเวลาผ่านไปโดนฝนโดนลมโดนแดดมันก็จะ อ่าผุพังนะจ๊ะมันจะแตกต่างจากศิลาแลงนะศิลาแลงมันเป็นหินหินปนทรายนะจ๊ะอ่าส่วนอิฐมอญเนี่ยคือดินดินล้วนๆดินเหนียวนะจ๊ะแล้วเข้าเตาอบเป็นอิฐมอญนะ อันนี้ก็ประวัติพ่อสังเทพนะจ๊ะ เออเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะถ่ายบริเวณรอบๆเพื่อดูนะ ป่าไม้แห้งนะเหมือนงามนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูแมงข้าวตอกอ่ะรอบสองอู้รอบสองอะไรจ้าเดี๋ยวรอบสามเดี๋ยวปาไปแล้ว